คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งวิธีเฮ็ดให้บักพร้าวงามพี่น้อง เฮ็ดวิธีนี้ก็เลยผลออกมาเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ บักพร้าว 2 ปีพี่น้อง
สิบ่ดังควักๆ อยู่บ่
4-5 เมตรแล้วล่ะ บ่ควักดอก มันบ่ถืก นี่ บักพร้าวอายุได้ 3 เดือนจ้ะ เริ่มมาล่อฮากให้แล้วพี่น้อง ระบบฮากไปดี ไปได้กะ บักพร้าวเฮาก็งามจ้ะ ไปใส่ทักทายท่านผู้ชมก่อนแน่
สวัสดีครับ
<laughs> ผู้ดูแลสวน เป็นบักพร้าวนำหอมพันธุ์เตี้ยพี่น้อง ได้ต้นพันธุ์มาจากนครปฐม กะพี่น้องเฮาก็หาซื้อได้นำร้านขายพันธุ์ไม้ทั่วไปล่ะจ้ะ พันธุ์หอมใบเตยก็มีเด้อพี่น้อง หอมหอม เพิ่นขายต้นละ 100 แบบใส่ถุงซ้ำให้ มีพรวนดินให้รอบๆ จ้ะ หดน้ำให้ก่อน บางหันดินเลยเหนียวแหน่ ขุดยากเลย ต้นนี้ก็ปลูกเอียงไปทางตะเวนออก ว่าแม่น 45 องศาพุ้นละพี่น้อง 2 อาทิตย์แค่นั้นมันก็ดีดขึ้นจ้ะ ปลูกได้ 3 เดือนก็ต้องมาเฮ็ดให้แนวนี้พี่น้อง ตัดออกโลดฮากใบเผือกนะ
ขาด
ปลูกไว้หลายอยู่ดอก ดินถมใหม่ก็บ่ดีปานใดนี่ล่ะพี่น้อง ดินสภาพดิน ลางหม่องก็เป็นดินเหนียว ลางหม่องก็เป็นขี้หินจ้ะ เฮาต้องบำรุงเอาอย่างคัก ถ้าดินหม่องใดงามดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งจ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง ปุ๋ยที่เฮาใส่ เริ่มให้ปุ๋ย ตอนปลูกก็ให้เลยจ้ะ บักพร้าวเพิ่นบ่ย้านเค็มดอก ให้รอบๆ เหง้าเพิ่น เพราะว่าปลูกบักพร้าวมันบ่ได้ขุดหลุมเลิก ฮองก้นหลุมจ้ะ
ขี้ไก่ชั้นดี เพื่อล่อฮากมันออก มันขยาย ห่างๆ มาไกลห่างงามไวเนาะ
เพิ่นหากินได้ไวเนาะ แม่นบ่
แม่น
เออ ขี้ไก่แกบพี่น้อง
คันดินเฮาพูดีเฮาโห้ยแล้วก็สับเลยก็ได้ แต่ว่าดินนี่มันเหนียวแฮง
มันแจบเนาะ หดแฮงหดน้ำแฮงแจบพี่น้อง แข็งแตก
มันเหนียว เหิบ เลยต้องสับก่อน ค่อยโห้ย หมู่น้อยๆ นี่สิบ่ค่อยใส่ปุ๋ยปานใดดอก
ปุ๋ยเคมีแม่นบ่
แม่น ปุ๋ยเคมีบ่
เออ
สิเน้นแต่อันนี้ล่ะ
หมู่รุ่นใหญ่กะ
หมู่รุ่น 2 ปี ค่อยเริ่มปุ๋ยบำรุง เตรียมตัวสิออกจั่นจั่งซี้ เฮาก็เริ่มใส่ปุ๋ยเคมีซอย
ถือว่าใหญ่ไวอยู่เลยนี่พี่น้อง ตอนมาปลูกนั่นต้นส่ำบักหมากนี่ล่ะ หมากฟังนั่น บ่ได้ถ่ายรูปเปรียบเทียบไปเบิ่งตอน แต่ว่าธันวาถ่ายรูปธันวากับมาวินไว้อยู่
โอ้ย แล้วเฮาก็ส่งเขาอีก
เออ
ให้มันลง บางต้นฮากออกมาแล้วเด้ เริ่มออกมา
ออกมาไกลแล้วบ่
บางต้นออกมาเป็นเกือบแขนแล้วก็มี แต่ส่วนมากก็บ่ทันออก
หม่องใดดินเพิ่นไปง่ายบ่จักเนาะ แม่นบ่ จุดใดที่ดินมันล้วนมันไปได้
ก็เลาะฮากให้มันออกให้ทั่วให้อ้อมต้น
ถ้ามักง่ายโห้ยๆ ไว้เลยได้บ่นี่ พ่อใหญ่ไส
ก็ได้คือกัน แต่ว่ามันก็
บ่ต้องขุดจังซี่ก็ได้
มันก็ขึ้นมากินนั่นโพดนะ
อ๋อ
บางเทื่อฮากมันฟูโพด ยามเฮามาเฮ็ดหยังเฮาก็สับแต่ฮากมัน
โอ้
จังซี่มันก็สิได้กินดีกว่า ได้กินไว
โอ้
คันบ่สับมันก็ปุ๋ยบ่ค่อยออกเนาะ คันมันบ่อยู่ในดิน พอต้นเริ่มใหญ่เริ่มนั่นขึ้นมาแล้ว มันงามแตก เฮาก็เฮ็ดออกมาอีกบัดนี้ รอบนอก เลาะฮากมันออกไปเรื่อยๆ
โอ้ เลาะฮากมันออกไปเรื่อย จักเดือนเฮาเฮ็ดเทื่อหนึ่งพ่อใหญ่ชัย
หังหากินไกล หังเบิ่งสภาพต้นมันนำ ก็ต้นมันกินปุ๋ยได้ไว มันก็สิขึ้นได้ไว เห็นบ่ล่ะ ฮากก็สิไปไว เฮาก็เฮ็ดออกไปอีก แต่ว่าคันยังเขียวๆ งามๆ อยู่นี่ เฮาก็อย่าฟ้าวไปเร่งมันคักหลาย
โอ้ ถ้าต้นใดบ่งาม ต้นใดอยากเหลืองแหน่ เริ่ม เฮาก็มาเฮ็ดให้เพิ่มแม่นบ่
แม่น เฮ็ดออกไปเรื่อย
จ้ะ
แล้วมันก็ใหญ่เองมัน
เออ เฮ็ดให้ทุกต้นอยู่พี่น้อง ระหว่างรอผลผลิตจากอัน <laughs> บักพร้าวเนาะพี่น้อง 4-5 ปี บางที 3 ปี ถ้างามๆ คือฝั่งนั้น 3 ปี พ่อใหญ่ไสลาวว่า 3-4 ปีได้แท้ละผลผลิต เกินเป้า ลาวตั้งเป้าไว้จักปีก็ตั้งเป้าไว้ 5 ปีแล้วว่า แต่ 2 ปีนี่งามคักแล้ว
จากคนบ่มีประสบการณ์เนาะ ศึกษาเอาแต่นำยูทูบก็บ่คิดว่าสิเฮ็ดได้ปานนี้ มันสิงามปานนี้
<laughs> ครูบาอาจารย์ในยูทูบเด้อพี่น้อง ซุมื้อนี้ก็เฮ็ดไป เอาสูตรเพิ่นนำแหน่ ปรับ
สูตรเพิ่น
ปรับใส่ดินเฮานำแหน่เนาะ แม่นบ่
สูตรเจ้าของนำแหน่
เพราะว่าดินแต่ละหม่องสิบ่คือกันพี่น้อง
ผู้ใดมีสูตรดีๆ ก็มาแชร์ให้กันเบิ่ง
จ้า มาคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ของผู้ใดปลูกได้งาม ได้ผลไว มาแชร์บอกพี่น้องเฮาแหน่ว่าเฮ็ดจั่งใด สูตรใด
อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ดินมันบ่แน่น คือทางอะ มันก็สิงามกว่า
เออ
ใหญ่กว่า
ใส่ขี้ไก่ให้ตั้งแต่มื้อปลูกพุ้นละ โฮยให้หน่อยๆ หนึ่งเด้นี่ นี่เห็นเศษแกลบอยู่นี่พี่น้อง นี่เบิ่งสภาพดินฝั่งนี้ ดินที่ผสมแกลบดำนี่แหละพี่น้อง ที่ปลูกกล้วยมันเครือใหญ่เครือยาว มันเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ปีนี้หาบ่ได้ แกลบดำก็ได้ ถามไผก็บ่แก่ บ่ได้มาใส่สวนเลย ถ้าเบิ่งปีหน้าพี่น้อง หกล้อละ 2,500 เอามาใส่สองรถ เขียดอีโม่ <laughs> เกือบสับ
ปกติคันดินฟูๆ จั่งซี้ โฮยก่อนค่อยสับก็ได้
ก็ปลูกบักฟักไว้ <laughs> สับแล้วล่ะก็ซ่างมัน
บอกแล้วว่าอย่าปลูกหยังใกล้
บักฟักบักแฟงไว้
มันต้องไปจั่งซี้ประจำนี่
เออ
เพราะมันใหญ่ออกมานี่ อันนี้บ่ทันนั่นก็สิได้ออกอีก
เออ อีก 3 เดือนพุ้นละ อย่างนั้นเนาะ
ประมาณ
เออ 3 เดือนหมู่นี้ก็สิใหญ่เติบ ต้นนี้ก็สิได้เอาออกไปขยายได้ล่ะพี่น้อง แม่นบ่ได้ขาย เฮาก็ขยายไว้หลายๆ
ขี้ไก่มันได้ผลดีกับหมู่ต้นใหญ่ก็สิลดเคมีลง สิหนักมาทางขี้ไก่บัด
นี่คือทดลองเฮ็ดแล้วล่ะพี่น้อง ก็จั่งได้กล้าเว้าให้พี่น้องเฮาฟังเนาะ ต้องทดลองด้วยเจ้าของเอง รอบหน้าก็สิให้หลายกว่านี้อีกเด้ แม่นบ่พ่อใหญ่ไช ขี้ไก่นี่
มันก็กว้างออกนะ
เออ ต้นใหญ่ขึ้น กว้างออก โหยบางๆ ขี้ไก่ก็บ่แพงพี่น้อง สอบละ 25 บาทหนึ่ง ขี้ไก่แกบ
สอบหนึ่งก็ได้สี่ต้น สี่ต้น ห้าต้น
3 เดือนจั่งใส่เทื่อหนึ่ง
หมู่ต้นน้อยเด้อ คันหมู่ต้นใหญ่ก็ ปีหนึ่งใส่สองเทื่อพอ
เออ แต่ว่าใส่หลายๆ เอาเนาะ
ใส่หลาย หมู่นั่นเทยายเลย
เฮาก็สังเกตเอาเบิ่งบักพร้าวเฮานำล่ะเนาะ
หว่านสระเลยหมู่ใหญ่
หว่านสระเลย
เพราะว่าฮากมันสิจอดกันเบิดทุกต้น แล้วก็หว่านไปนำเดินนำนั่นไปเลย แล้วก็หดน้ำ
ยายไปนำคูเลย
ปุ๋ยอยู่ไส ฮากมันไปหั่นล่ะ ว่าแต่ปุ๋ยมีปุ๋ยมีน้ำ ฮากมันไปโลด
ต้นใดหากินเก่งมันก็สิใหญ่สิงามกว่าหมู่ มีพี่น้องเขาคอมเมนต์มาว่า อันต้น 2 ปี 3 เดือนของเจ้าที่มันบ่งามนั่น ระบบฮากมันบ่ดี เพิ่นว่า ของเพิ่นก็เป็นคือกัน
มันตายคืน
เพิ่นขุดเบิ่งของเพิ่นนั่น ที่มันต้นบ่ใหญ่คือกันเพิ่นว่า
มันตายคืนต้นของเจ้าของนู่น มันบ่ฟื้นนำหมู่
ฮากมันก็เดินบ่ดี
แต่ว่าเริ่มเขียวขึ้นแล้วเด้
เริ่มไปได้แล้วแม่นบ่ ฮากเริ่มไปได้
ก็เลยจ่งไว้ก่อน ทีแรกว่าสิขุดออก ใส่ปุ๋ยให้บัดเขียวขึ้น
เออ มีคำถามหนึ่งพ่อใหญ่ไช พี่น้องเขาคอมเมนต์มาถาม นาเพิ่นเป็นดินเค็ม ปลูกได้บ่บักพร้าว พอฮู้บ่
คิดว่ามันสิมักอยู่นะดินเค็ม แต่อยู่แถวภาคใต้เนาะ ข้างทะเลน่ะ มันยังงามแหม
เออ
นำเกาะนำหยังซี้ มันมีแต่บักพร้าว
ลางหม่องดินก็สิเค็ม ปลูกอย่างอื่นนี่บ่ได้ผลเด้เนาะ
คิดว่าสิเหมาะอยู่นะกับบักพร้าว
เออ ผู้ใดมีความรู้ก็คอมเมนต์บอกต่อเด้อพี่น้องเด้อ
เค็มอาจสิเป็นคล้ายๆ นาเอียด นาเกลือไปเลย บ่เป็น
จ้ะ
ขาว
ดินหม่องนี้งามแฮงเนาะ มันได้ใส่แกลบดำนี่ล่ะ
แกลบดำมันหนาแน่ มันดินมันก็เลยผุ
กะลองเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดแต่นากะมีแต่ความแห้งความแล้ง <laughs> มาเฮ็ดแนวนี้ก็ปลูกได้หลายอย่าง
ก็ต้องกล้าเปลี่ยนตั๊ว พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดนามาจักปีแล้ว
<laughs> แต่ว่านาเฮาก็ยังเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ จ่งไว้เฮ็ดอยู่ อย่าปะอย่าถิ่มเด้อพี่น้อง นาก็ได้
ชีวิตเป็นจั่งใด แต่ว่าเฮาก็จ่งไว้คือเก่าล่ะ
จ่งไว้
สิมีแต่ซื้อข้าวกินก็บ่ไหวเนาะ ก็ต้องจ่งไว้เฮ็ดกินนำ ก็เฮ็ดของจั่งซี้นำ ผสมกันไป
จ้ะ
อันนี้บ่แม่นอันอิหยังก็เขาเอิ้น
โคกหนองนา
บ่แม่นโคกหนองนาโมเดลเด้อครับ อันนี้เป็นไฮ่นาสวนผสม
จ้ะ เป็นไฮ่นาสวนผสม ถมนามาทำสวนพี่น้อง
ก็จ่งไว้เฮ็ดนานำ
จ้ะ
เฮ็ดตามความคิดเจ้าของเนาะ บ่ได้เฮ็ดตามแบบของเพิ่น เฮ็ดที่เน้นให้มันเหลือพื้นที่ปลูกให้มันหลาย
จ้ะ
สระก็เฮ็ดไว้อยู่ดอก แต่ก็พอได้เลี้ยงปลากินเนาะ แต่ว่าหม่องเฮาเน้นปลูก
แม่น
ปลูกหลายๆ อย่าง
ให้มีพื้นที่ปลูกหลายที่สุด จ้ะ
เป็นสวนผสม
เฮาบ่มีที่สวนพี่น้อง จำเป็นก็ต้องได้ถมนานั่นล่ะ ผู้ที่มีที่สูง ที่ไฮ่ที่สวนเองอยู่แล้ว สิบ่ได้ลงทุนหลาย คือแม่ต้อย คือพ่อใหญ่ไช ก็ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนจักไร่ก็ได้เนาะ
เฮ็ดตามกำลังทุนเฮาล่ะ จ้ะ เฮามีส่ำใดก็เฮ็ดไปก่อน
เฮาบ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวเด้อพี่น้อง ก็
เฮาบ่ต้องไปแนมเบิ่งพวกที่เขาเฮ็ดเต็มหลายๆ แล้ว งามๆ แล้ว คันเฮาไปเบิ่งจั่งซั้น เฮาก็สิว่าแต่บ่มีทุน
จ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งต้นตัวมันงามแหน่ เพื่อพี่น้องเฮาบ่ทันได้เบิ่งจากคลิปเก่า วิธีเฮ็ดให้บักพร้าวงาม นี่ล่ะพี่น้อง 2 ปี ถ้าต้นฮากดีๆ ก็นี่ล่ะ ฮากเพิ่นไปได้ดี หมู่น้อยนี่ก็ถือว่าไคแหน่อยู่จ้ะ หมู่บ่ทันหมู่นี่ก็คือหมู่ 3 ใหม่ บ่ทันมีระบบน้ำ ปลูกก่อน ฟ้าวหลายพี่น้องก็บ่ดีปานใดเด้อ อยากให้มีระบบน้ำก่อนเนาะ พ่อใหญ่ไช
แม่น
จั่งปลูก สำคัญเลย พี่น้อง ปลูกรอเทวดาบ่ได้ผลเด้ ได้อยู่มันก็สิบ่งาม มันก็สิช้าล่ะจ้ะ คือฝั่งนี้
เฮาวางแผนไว้ก่อน มีน้ำก็วางแผน คันทุนเฮาบ่หลายเนาะ เฮาว่าโซนนี้เฮาสิปลูกหยัง ปลูกหยัง ปลูกหยัง เฮาก็วางแผนไว้ก่อน แล้วเฮาก็เริ่ม เอาที่มันง่ายก่อน โตที่ใดที่มันง่าย ทุนบ่หลายก็หากล้วย หาอิหยังจั่งซี้มาปลูกไปก่อน
ขอเอานำพี่นำน้องเนาะ
บักเขียบ บักหยัง บักฮุ่งไปซะแล้วทีแรก
จ้ะ
เฮานั่น เฮาก็ มีทุนมาเฮาก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆ
กล้วยนี่น่าปลูกแฮงได้พี่น้อง ขายได้ขายตลอดเลย ถึงมันสิช้ากะพอได้มีเงินใช้อยู่จ้ะ ค่ากับข้าวค่าไฟอยู่ น้องลิ้นห้อยแล้ว มีหยังแนะนำพี่น้องเฮาอีกแน่พ่อใหญ่ไชย ผู้ที่อยากปลูกบักพร้าวใหม่ๆ นี่ล่ะ ต้นพันธุ์วิธีเลือกจั่งใด มีอยู่บ่
ต้นพันธุ์ก็ มันก็แต่ละสวนแต่ละศูนย์ก็บ่คือกันเนาะ คือจั่งที่เพิ่นบอกมาจากนครปฐม ผู้เอามาให้นั่น เพิ่นก็ว่าเขาบ่ปลูกต้นสูงเด้
จ้ะ
ต้นกำลังแตกออกมาส่ำหนึ่งนี่ แต่ว่ายาวประมาณจั่งซี้
ที่มันแตกออกมาจากหน่วยมันบ่
เออ นี่ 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 ต้นบ่เกินนี่ดอก
โอ้
นี่บ่เกินต้นนี้ ต้นนี้กำลังปลูก
ต้นนี้กำลังปลูก เอาที่หมู่เฮาเลาะฮากหว่างหั้นก็ปลูกประมาณส่ำนี้เด้เนาะพ่อใหญ่ไชย
แม่น
เออ นี่พี่น้องนี่ บ่สูงแฮงเลยจ้ะ ประมาณ 30 เซนเนาะ
แม่น ประมาณน่ะ 30 40
นี่ล่ะ เพิ่นว่า
แต่ว่าบัดเจ้าของซื้อมาปลูกมันมักแต่ต้นใหญ่ๆ บาดนี้ ย้านแต่มันบ่งาม
จ้ะ
คนส่วนมากสิมักต้นใหญ่ๆ เนาะ แต่ว่าเทคนิคการปลูกก็แต่ละหม่องก็บ่คือกันเนาะ บางคนเขาก็ชำใส่กระสอบไว้ก่อน
เออ
ให้มันต้นใหญ่ค่อยมาปลูกก็มี
แม่น เบิ่งลางคลิปลางหม่อง 2 ปีพุ้นเด้พี่น้อง เพิ่นจั่งเอามาปลูก เพิ่นชำใส่เข่งไว้ 2 ปี อีก 2 ปีเพิ่นเอามาลง โอ้ เอามาลงได้ 2 ปีก็หมากเลยเพิ่นว่า
เป็น 4 ปีพุ้นบ่บัดนี้
<laughs> ของเฮานี่ลุ้นอยู่ ปีหน้านี่ต้นใหญ่กว่าหมู่นะ
ลุ้น แถวทางพุ้น ก็ได้ลุ้นอยู่
ก็ได้ลุ้นอยู่
นี่หมู่ นี่มันตายคืน ว่าสิเปลี่ยน ว่าสิขุดนั่น มันใส่ปุ๋ยให้มันบัดเขียวขึ้น
ต้นแรกนี่บ่
แม่น
ต้นนี้เด้อพี่น้อง นี่
2 ปีแล้ว 2 ปี 3 เดือน 4 เดือนแล้ว
โอ้ ก็เบิ่งอาการมันอยู่เนาะ
เบิ่งอาการมัน คันมันบ่คือก็ค่อยสิเอาออก
แต่ว่ามันก็งามขึ้นอยู่
มันงามขึ้นหลายเติบ
มันแทงยอดขึ้นอยู่พี่น้อง
มันขึ้นกว่าเก่าคักอยู่
บักพร้าวนี่ถือว่าบ่ยากดอก
เทียบกันกับต้นปีหนึ่ง ต้นปีหนึ่งแซงไปล่ะ
ขอแค่มีน้ำ เพิ่นมักน้ำพี่น้อง กับมักเค็ม ขี้ไก่ล่ะใส่ให้ แต่ว่าใส่ก็เซฟเงินในกระเป๋าเฮาคือว่าล่ะเนาะพี่น้อง หมู่ต้นใหญ่นี่ใส่ 6 เดือนใส่เทื่อหนึ่ง
แต่ว่าก็ใส่หลายเด้อ
<laughs>
มันใหญ่มา มันสิบ่ได้ใส่แต่นำเหง้า มันก็สิย้ายไปทั่วนี่ นำร่องนำนี่ไปเลยนี่
เออ
เพราะว่าฮากมันมาไกลแล้ว ฮากมันขุดเบิ่งมันไปไกลแล้ว
สปริงเกอร์
สปริงเกอร์ถึงกันเบิด
น้ำถึงกันเบิดพี่น้อง
น้ำถึงกันเบิดพอดี
จ้ะ
จั่งซี้ ฮากมันไปไกลกันแล้ว
ต้นที่สามใหม่ก็คือด้วงเจาะพี่น้อง อันตรายแฮง
ง่าหัก ด้วงเจาะ
ระวังอย่างเดียวคือด้วงละพี่น้อง
ตรวจให้ดี อันนี้ตรวจทุกมื้อ
จ้ะ
ก็ยังพ้ออยู่เรื่อยๆ อยู่
เออ
4-5 มื้อ อาทิตย์หนึ่งพ้อเทื่อหนึ่งจั่งซี้ แต่ว่าเฮาตรวจทุกมื้อ คันเฮาพ้อไวมันก็สิบ่เสียหาย เฮาก็สิเอาออกทันเนาะ นี่ต้นนี้ได้สาม กำลังสาม
นี่ต้นนี้ก็ประมาณ 30 เซน พี่น้องปลูก
2 อาทิตย์กำลังนั่นขึ้น
สิดีดขึ้นแล้วจ้ะ จากนครปฐมเพิ่นว่าบักพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ย <laughs> ป้าเพิ่นอยู่นครปฐม เพิ่นเอามาลงไว้โคราชก็พากันไปเอาต่อ เดี๋ยวจั่งติดตามพี่น้องว่าสิได้ผลจั่งใด แต่ว่าการดูแลต้นก็ถือว่าผ่านแล้วล่ะเนาะ พ่อใหญ่ชัยเนาะ จั่งกล้ามาเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งจ้ะ ว่ามันงามอีหลีพี่น้อง
คันสังเกตเบิ่ง คันมันพอปุ๋ยพอน้ำ ลักษณะต้นสมบูรณ์มันสิมีใบนี่ ทางใต้มันสิบ่ตายนะ บ่ค่อย มันสิใบโก่งติดพื้นเลยจั่งซี้
โอ้
พอน้ำพอปุ๋ย
ใบทางใต้มันสิบ่แห้งไวบ่
ใบสิมันนั่นเลย มันพอเลี้ยงเจ้าของ คันบ่พอน้ำพอปุ๋ยมันสิแห้งขึ้นมาเลยนี่ มันสิแห้ง ปล่อยเจ้าของแห้งเลย
เออ
มันสิเอามาไว้เลี้ยงแต่ยอดเจ้าของทางเทิง
จ้ะ
ทางนั้นสิแห้ง ทางใต้ คันบ่พอน้ำ
เอาบอกวิธีเบิ่งด้วงอีกแหน่จักรอบพ่อใหญ่ชัย เพื่อพี่น้องเฮาผู้เพิ่นเฮ็ดรุ่น เห็นคอมเมนต์ถามกันในเพจอยู่
ว่าจั่งใด
ว่าอันบักพร้าวเพิ่นนั่นล่ะ เห็นขี้มันนั่น มันเกิดจากสาเหตุหยัง
เห็นหยังก่อ
ขี้ด้วง
ขี้ด้วง
<laughs> เพิ่นบ่ทันฮู้นะ
ก็ด้วงนี่
จ้ะ
นี่กินใหม่ๆ มื้อใดล่ะ มื้อวาน มื้อก่อนนี่
นี่ติละขนาดดูแลซุมื้อเด้พี่น้องนี่
นี่ขี้มันอ้นออกมานี่
เออ
เห็นง่ายชัดเจน
จ้ะ
นี่มันกิน ตัวนี้มันกินจากทางเทิงเจาะลงล่าง เจาะลงพุ้นเลยพุ้น ลงไปเป็นนิ้วมือเลย กายนิ้วมือได้เอาเหล็กเกาะออกมา
โอ้
ตัวมัน เพราะมันงะนี่ออกบ่ได้
อุปกรณ์ที่ใช้ในสวนมะพร้าวก็คือเหล็กบ่
เหล็ก เหล็กอันเฮาแข็งๆ เนี่ยแหละ เฮางอจักหน่อยนะ
โอ้ ไปเกาะคอมันออกมาเลย
ตัวนี้มันสิกินเทิง ส่วนมากมันสิกินนี่ ซื่อกาบเข้าไปนี่ เจาะเข้าไปนี่ มันสิเจาะเข้าฮอดกลางเลย ตัวนี้สิเสียหายอย่างคักเลย คันมันเข้าได้เลิกฮอดยอดใน มันก็สิเป็นพญานาคละบัดนี้
เออ ก็พากันมาเอาเหล็ก
คันกินฮอดยอดในแล้วออกมาแล้ว จักสอยจักหยังแล้วบัดนี้ จักขดจักงอ
มันสิแตกออกมาใหม่บ่ ถ้าเฮาเอาตัวด้วงออกมา
แตกอยู่ แต่ว่ามันออกมาแบบบ่สมบูรณ์นะ
บ่
แบบคือต้น สิซ่าบ่ คือต้นตัดถิ่มนั่นแหละ
เออ
นี่ อันนึงนี่ ที่กินนี่ นี่ ออกมาแล้วมันก็ขาดไปเลยนี่ นี่ มันซื่ออันนี้มันพอดี
จ้ะ
มันเบิ่งนำกาบมันนี่แหละ มันสิเป็นขวยอ้นออกมา เฮาก็นั่นเข้าไปเลย เหล็กแทงเข้าไป
เบิ่งง่ายๆ ก็มันมีขี้มันล่ะเนาะ มีขวยขี้มันพี่น้อง
คันเอาออกบ่ได้ก็แทงมันตายในหั่นโลด
เออ เอาออกมาเฮ็ดจั่งใด จี้กินเลยแหล้วเนาะ
จี้กินโลด แซ่บคือหยังนี่
<laughs>
มันคัก แต่ว่ามันสิกินอยู่ซื่อกาบ
แล้งๆ จั่งซี้นี่ จักมื้อให้น้ำเทื่อนึง พ่อใหญ่ไชย สุดใหญ่นี่
คันยามแล้งก็สองมื้อ
แล้ง <laughs> แล้งคักๆ ปีนี้ล่ะ 64 นี่
มันได้ให้หลายอย่างเนาะ น้ำบ่พอ มันก็เลยต้องมื้อเว้นมื้อ
หมุนเวียน
ทางนั้นแน่ ทางนี้แน่ แต่ว่าให้ซุ่มๆ เลย
เออ หมู่ในร่องนี่ 30 กว่าต้นเนาะ
ประมาณ
ถึงบ่
39 ต้นบ่
30 เกือบ 40 พุ้นล่ะ หมู่ปลูกใหม่ก็ 20 พี่น้องเฮาคอมเมนต์ถามอยู่ บักพร้าวเจ้าจักต้นว่าซั่น รวมแล้วก็สิ 60 นี่ล่ะ เทิงหมู่ปลูกใหม่
ประมาณนั้นแหละ
จ้ะ ปลูกได้ทุกสภาพดินบ่พ่อใหญ่ไชย เจ้าได้ศึกษาอยู่บ่
ทางหมู่นี้บ่ได้ศึกษา
นี่แฮ่งก่อนสิปลูกบ่ได้ศึกษาเลยว่าดินเฮาสิปลูกได้บ่ ใส่เลยเนาะ
ก็บ่มีทุนเนาะ ก็มีทุนแค่ม้างคันแทนา
แล้วก็ซื้อบักพร้าว
ให้ลุงเจ้าของมาม้างให้ เพิ่นเอานำ 500 บ่ ม้างคันแทเบิด ก็มาปลูกเลยบาดนี้ ทุนมีส่ำนั้นทีแรก
<laughs> พี่รุ่นก็ค่อยๆ
บักพร้าวเอามาปลูกนี่ก็หมู่เขาคัดออกเด้
เออ
ต้นมันสูงโพดเขาบ่เอา เขาก็ปล่อยไว้ มันก็ เขาบ่ได้หดน้ำบ่ได้หยังเนาะ มันก็เรียวๆ มาแน่ มันบ่งามปานใด ก็มาปลูกนี่แหละ
จ้ะ
นี่ก็แม่นนี่ นี่ล่ะ เขาคัดออก
เออ
เขาว่ามันยาวแล้ว เขาบ่เอา จากนครปฐมนั่นแหละ
เออ ป้าเพิ่นอยู่นครปฐม ประกวดกับลุงเล็ก
แต่ชุดหลังนี่เอามาแบบดีอยู่ ชุดหลังเพิ่นคัดมาให้
<laughs> หมู่ปลูกใหม่นั่นล่ะพี่น้อง หมู่นี่บักพร้าวเหลือเลือกเอามาบำรุงเอา แต่ว่าเป็นพันธุ์เตี้ยอยู่ได้เนาะ แม่นบ่
แม่น
เออ
เขาอาจสิบ่มักปลูกแบบต้นแบบนี้นะ เขาก็เลย ที่มันสูงโพด
ออกมา
แต่ว่าที่จริงปลูกต้นไม้ก็มักปลูกต้นน้อยๆ ได้
แม่นบ่
สิบำรุงเอาเองนะ ให้มันใหญ่ขึ้นมาแต่ บ่ค่อยมักเอาต้นใหญ่ๆ มาปลูก ไปเรียกลำไยเรียกหยังคือกัน เสียต้นน้อยๆ
บ่
มาบำรุงเอา
บักหมากหมู่นี่แฮงต้นน้อยแฮงเด้พี่น้อง เอามาปลูกนี่บ่เป็นตาหลอดพอเม็ด ปีเดียวหรือว่าซัดขึ้นงาม
เอาหมู่ใหญ่ๆ มาเนาะ มันอยู่ในถุงโดน บัดนี้ฮากมันก็ขดอยู่ในหั่นแม่นบ่ล่ะ
โอ้ คือเพิ่นซ้ำไว้มันบ่ได้ขายแม่นบ่ มันอยู่โดนเนาะ แม่นบ่พ่อใหญ่ไส
ความคิดเจ้าของเนาะ ว่ามันต้องอยู่โดนนะ มันต้นใหญ่ คือจั่งทุเรียนน่ะ เอามาเนี่ยฮากขุดเต็มเลย ในถุงมันก็ เฮาก็ได้หนีบฮากออก มันก็เริ่มต้นแตกใหม่คือเก่า
จ้ะ
ก็เลยเลือกเอาต้นบ่ใหญ่ที่ฮากมันบ่ทันขด บ่ทันออกหลาย
เออ ก็พี่น้องเฮาก็ศึกษาเพิ่มเติมเนาะ ครูบาอาจารย์ก็อยู่ในยูทูบละจ้ะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งวิธีหล่อฮากให้บักพร้าวงาม
แม่น อีก 3 เดือนมาเบิ่งพี่น้อง มัน
จ้ะ สิเป็น อีก 3 เดือนจั่งค่อยมาอัปเดตเรื่องบักพร้าวฝั่งนี้พี่น้อง บักพร้าวปลูกใหม่ หมู่นั้นก็อายุ 3 เดือนแล้ว เฮาจั่งเริ่มเฮ็ด คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
สวัสดีครับ
จ้า ทักทายท่านผู้ชมแน่ อยู่พี้ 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 อยู่เพิ่นเว้ากับแมว <laughs> เอา ทักทายท่านผู้ชมแน่ ท่านผู้ชมคิดฮอดได้ บ่เห็นคลิปหนึ่งนี่เล่นกับน้อง สวัสดีครับ สวัสดีจ้า